ปลาคลองรังสิตครับ แม่ยายเอามาให้ ทำปลาส้มไว้อะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวต้มยำด้วยส่วนหนึ่ง ใส่เกลือก่อนครับ หนวดนิดนึงครับ ใส่ในท้องมันหน่อย ใครชอบใส่ผงชูรสก็ใส่ไปนะครับผม ผมชอบก็ใส่ไปหน่อย นี่ผมใช้ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวปนกันครับ ข้าวเหนียวไม่พอ เพราะว่าปลาเยอะครับ ทำปลาส้มครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ หลังจากที่ทำข้าวทำกระเทียมไว้แล้วครับ ปลาก็ใส่เกลือไว้เรียบร้อยครับ เราก็จะเอาปลามาใส่ข้าวครับ นะครับ สองด้าน จะใส่ในภาชนะที่นี่ครับ เอาข้าวอัดเข้าไปในท้องปลาเลยครับ อัดให้แน่นเลย อัดเข้าไปในเหงือกมันนี่ครับ บีๆเข้าไปเลยครับ อัดเข้าไปเลย ให้เห็นกันชัดๆเลยครับนี่ วิธีการทำปลาส้ม อร่อยแน่นอนครับ หายห่วง นี่โปะเข้าไปแล้วก็บีๆเข้าไปครับ นี่ครับ ใส่ไว้นี่เลย วนวนนี้หน่อย นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ ปลาส้ม ก็จะทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันครับ ปิดฝาแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในอุณหภูมิบ้านครับ อุณหภูมิปกติ อีก 3-4 วันเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่าเป็นหรือไม่เป็น สวัสดีครับ